ของต้นฮักกกอก
ท่ายเรือ
มันเป็น
นะครับนี่นะครับ
อย่างนี้
พนักงานร้านเขามัด
ลุงก็มา
เบิ่งแน่จะเบิ่งมัดใส่กันจะได้นี่แก้บ่ได้ในมุมนี้
แกะเชือกนะครับนะเตรียมเอาตู้ลงนะครับเอฟ
พนักงานมาซะก่อน
ซีนี่นะครับ ลุงก็แกะแกะเชือกแล้วนะครับเอฟซีทุกๆท่านนี่นะครับ
วันนี้มันเหลือโอ้ย ขึ้นมองกันโน่นนะไหลลงมานี่มันมีแผ่นดินอยู่นี่
ลุงพันธุ์เราเป็นเซียน
เกี่ยวซะอีกก็นอนได้นี่
โอ้เอาตีเมกเลยไอ้ย่านเนี้ยเดี๋ยวจะไหล
บ่มีตีงเลยครับพี่น้อง
จองหน้าจองหลังอยู่พี่น้องเอ้ย
เบิ่ง เงื่อนยังนี่
เออ
เงื่อนงำเงื่อนงำแท้ๆนี่ครับ
งามงามงาม
บอกบ่ถือเทือน
มี มีเงื่อนงำดิ
เพราะว่าถ้าขับรถมานี่ไหลลงนี่คนบ่มีแผ่นดินอยู่
บ่แม่นเงื่อนพี่รอดบ่แม่นเงื่อนนั่นลูกเสือได้ครับพี่น้องเงื่อนงำ
เงินเงา
เออ
เงา
จากลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกนะครับ
นี่นะครับเอฟ
เงื่อนง
ซีนี่นะครับ
ก็ให้ต้องให้ลุงพลนะครับเป็นคนแก้นะครับ
ก็เรากำลังสับสนอยู่นะครับพี่น้อง
ลุงพันธุ์เป็นคนผูกลุงพลเป็นคนแก้
ไม่รู้ว่า
ใช่
โอ้โห
เนาะดีไหม
เงื่อนอะไรนะ
ดีครับดีดีดี
ดีเนาะ
ดีนะครับ
ลุงพันธุ์เป็นคนไปผูกไว้นะครับลุงพลได้มาแก้ให้นะครับ
เงื่อนอย่างสิ มุนปุย มัดแบบมุนปุยเนาะ
นี่ครับหาผมบ่ได้เลยครับบ่มีทางออก
ไม่มี
ำนี่แหละเงื่อนงำ
เงื่อนงำมันบ่
เงินนำ
พี่น้อง
นะครับเอฟซี
ลุงพลก็บ่สนละแก้อย่างเดียวลุงพลก็ได้เนาะ
จะพักกันอยู่
พี่น้องปองไปเอ้ยนะครับ
มุนปุยครับพี่น้องจ้าทางไหน
ได้ของคักระบาดทีนี้
สมสมกับลุงพันหมัดอยู่ดอก
ไปทางไหน อืม
หายห่วง
เนาะ
ไม่ต้องกลัวว่า
ผมว่า
ครับ
เชือกว่าเชือกจะหลุดนอกจากจะขาด
ดูครับดู
ใส่บ่ได้อีกนะ
ไม่รู้ว่ามัดแบบไหนนะครับพี่น้อง
คันเพิ่นได้มัดให้ก็ใส่บ่ได้อีกเลยว่าซั่นเถาะ
อืม
อยู่เรือนก็ถิ้มหลายเส้นอยู่ครับลุง
ครับ
คันเพิ่นได้ไปมัดให้นี่ก็คือถิ้มโลดบ่ต้องเอาอีกนะบ่ต้องใส่อีก
ตัดอย่างเดียว
ตัดอย่างเดียวผูกปุ๊บตัดปั๊บ
ฮู้โลดว่าซั่นเถาะไปเออ ฮู้โลดว่าซั่นเถาะว่าเป็นลุงพันธุ์นี่ ตัว
อ้าวอ้าว
หูเลย
จริงเสียง
น่านู่น
ว่า
จริง
สองคนก็ยกได้
นู่นเขา
โอ้ยเขายกเข่าแล้วเมื่อคืนนี่หัน
นั่นเด้
นั่นแน่
เมื่อคืนนี่เขาก็ยกสองคน
ก็ติดพุ่งมียกซอยกันนะ
โอ้
ไปยกซอยกันนะ
แก่มาแล้วเงินเนี่ยทางนี้
แก้เชือกอันนี้ก่อนใช้เวลาชั่วโมงกว่าพอละจะแก้อะไรไม่ได้หรอก
โอ้ ผมแก้เองคุณลุงมา
โอ้
บ่เห็นส่วนเด้อทางนี้เด้อ
ผมพอผมพอผมพอ มันเสียเวลาคุณลุงมามาผมผม
โอ้
เนี่ยเป็นคนมัดเนาะ
เจ้ามาจากไหนลุงพัน
ฮะ
มันทางนี้ทางนี้
นี่นะครับ เอฟ ซีนี่นะครับ
อย่า
จอง
ลุง
ห้องหลาย
แล้ว
ก็กำลังแก้เชือกอยู่
เฮ้ย
เจ้าเจ้าหน้าที่เขา
นะครับ เอฟ ซี นะครับก็เป็นบรรยากาศครับตรงนี้นะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ
ไปไปมาเนี่ย แกนั่นก็อะไรนะ
พี่แล้วแกถังสองร้อยลิตรคุณแล้ว
โอ้คนละปะ เอายกยกยกไป
ยกสูงก็ไม่ได้อีกสิ
โอ้ติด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 ลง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 
มาเลย มาเลยระบุโคตรได้เลย
ลงอีกลงอีก
ก็คงจักเห็นว่าสายไฟอะไรโอ้
นะครับนี่นะครับ
ไม่ได้หนังสือครับ
นี่นะครับก็เป็นการย้ายตู้นะครับ เอฟ ซี นี่นะครับย้ายตู้เก่าออกมาข้างนอกนะครับ
เขายกตู้นี้แล้วเขาก็บ่เป็นยกคุณแล้วเขา
บอ
เออ มันนี่แหละ
เกินไปบ่ มันจะเท่าไหร่เดียวเซียวนี่
โอ้ย อืม
โอ้
นี่นะครับผม ก็เป็นบรรยากาศตรงนี้นะครับ
เอาของตัวเล็ก
เอฟ ซี นี่ครับตู้ หลังเก่าก็ย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับนี่นะครับตู้หลังเก่าก็มาไว้ตรงนี้นะครับ
เชือกลงพันมัดลงพันกันยก
เอฟ ซี นี่นะครับ นี่ครับหลังจากยกตู้เสร็จป้าก็กวาดปัดกวาดเช็ดถูอยู่นะครับตอนนี้
ยกของครับอ้าวผู้ใดสิยกของก็แล้ว
นี่นะครับผมนี่นะครับ
เอากินข้าว
นี่นะครับผมก็
ก็ฉีดวัคซีนแล้วบอกกินข้าวจะอิ่ม
นะครับ นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ เอฟ ซี
เบา
นะครับอ๋อนี่ครับ
เขายกสองเขายกตู้นี่แหละเขาก็นั่งเบิ้ง
บ่เอาท่านบ่เฮา
เออเขายกตู้ใหญ่มาแล้วเขาก็สินั่งเบิ้ง
เอาไว้ทั้งรถนี่ละซะ
เอาลุงบอกไปทั้งรถทีละ
โอเคมีแต่คนนั่งเบิ้งไปทั้งรถครับอันนี้คือจบครับ
นี่นะครับ
เอาไว้ทั้ง
ป้ากระทาเก็บเครื่องอยู่นะครับตอนนี้นะครับ
คิดไปทางไหนเฮาไปไปเออเอามา
มามา กล้องผมดูให้
เอามาทั้งสองทั้งสองกล้องเลย
มาเอาถือหน่อยถือกล่องนะถือกล่องนะ
ดันมาอีกหน่อยนะ
คนละครึ่งเด้อคนละครึ่งเด้อ
คนละครึ่ง
วันที่สามสามสามห้ามา
เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงลงก่อน
อุ้ยยาขามันหักได้
ขาหักกระซับแล้วประตูห้องไหม
วางแสงนอก
โอ้
คนของเจ้าเลยนะพวกระวัง
นี่นะครับก็ยกนี่นะครับแอดก็ยกกับพี่ไทยนะครับก็ยกไปแล้วนะครับ เอฟ ซี
คือแต่เนาะบาทคือแต่เนาะ
ไปยกเด้อ
ไปไปแม่ตู้อีกตู้นึง
ไปแม่ตู้ใหญ่แม่
เออ
อันนี้ยกเด้อสองตู้เด้อ
เออสอง
เออ
ใช่ไหมพี่คอนี้
นะครับนี่นะครับ
คอนี้
เห็นปอกไหมเห็นปอกมันไหมเขาปอกนะ
ได้บอก
ได้อยู่ป่ะ
แค่นี้เดี๋ยวนี่เขาไปก่อนแล้ว
เขาจะเฮ็ดให้เจ้ายากเนาะ
จะเป็นเรื่องไหนเนี่ยเนาะ
มันเป็นคนว่างไงล่ะอ่าพอดีกระแลบ
โอ้ยพอดีกันแล้วพอดีกันไปเขาล็อกเลย
เว้นระยะเว้นระยะ
เป็นระยะห่าง
อย่าให้มันติดอันนี้ไร
คือที่จริงเราไม่ให้ติดผนังนะ
บอก
แมนครับ
ปกติกับปกติแต่คนละอย่าง
เพราะว่ามันจะมีความชื้นจากผนังเข้ามาใส่เครื่องครับ
มันจะเป็นทรงลงเสียงเหลง
ยังไม่ต้องแกะนะป้า
วางไม่
เอาไว้ก่อนนะพอต้องแกะนะ
ไม่เอาไว้จะซื้อ
เอาแก้ไปบ้าน
นั่นก็เป็นบรรยากาศ
แล้ว
การย้ายตู้นะครับ
ซื้อมาแล้ว
นี่ก็เป็นบรรยากาศการย้ายตู้นะครับ เอฟ ซี
ครับ
เดี๋ยวป้า
ว่า
ทางแก๊สให้ป้าทำเตาแก๊สตรงไหนครับ
โอ้ยไอ้
มุมนี้เหรอ
แก๊สบ่ครับ
ถ้าทำมุมนี้ต้องเอานี่
แก๊สไป
มุมนี้มันวางไม่ได้ป้า
ไปไปไปเขาจะพึ่งไปย่างน้ำเพิ่นเขาไปยกมาให้มันแล้วกันอีกตู้เดียว
เราเอาซา
แม่บัว
เราเอาซาข้ามซา
เวลา
นี่นะครับผมนี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ
ปากว่าจะ
นี่นะครับผมนี่นะครับก็
ข้างหลัง
มาฝั่งนี้หน่อยมาฝั่งนี้หน่อย
นะครับดูนะครับ เอฟ ซี
หนึ่งสองสาม
เอาไปเอาตู้เดียวเอาโอ้สองคนด้วยมามาสองคนด้วย
โยโย่กระเบื้องบาดได้ระวังนะ
มันเบาหรือมันหนัก
หนักกว่าป้า
ไปไม่พี่เจอ
มันหนา
ยกแล้วยกลงจากรถแล้วครับเมื่อกี้เอาลงจากรถแล้วเมื่อกี้นี่
นะครับ
โอ้ระวังสายไฟด้วยครับระวังสายไฟ
เป็นแบบลงได้ไม่ใส่บา
หนักพอสมควรครับตัวนี้บอกเลยไปแบกลงจากรถครับ
ไปเรื่องผมออกได้เนี่ย
ออก
เอาออกเลย
พี่ชัย
ออกเลยออกเลย
พี่ชัยออกมาเลย
นี่ครับครับลุงก็ยกด้วยนะครับ
ไปตามลงนี่ลงเลย
ไปเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลย
ไปเลยไปเลย
ไปเลยครับ
ไปเลยไปเลยเอาว่างว่างว่างของเราหมดนะข้าง
ลุงเอาคนเดียวเลยทางนั้น
ข้างหลังสิยกคืนข้างหน้าบ้าน
ลุงเอาคนเดียวเลยครับ
เทิงเลยเทิงเทิง
โอ้ยกระซ้ำ
รุดครับ
ของเรา
รุดรุดครับพี่ทาง
พ่นพ่นพ่นลุง
เอาลงเลยเลยครับ
ไม่ไม่มึงต้องหันกลับมาด้านนี้
ต้องหันหน้ามาด้านนี้ลุงเออ
กว่าจะหันหน้าเข้าไปได้ไหน
เออเขาแกฟ้าหมดละ
ว่ากันได้เนาะไปเขาไปใส่ไว้ได้ดีเขาไปล่างข้างในไว้ได้บ่ข้างใน
โอ้ย
เป็นสิ่งล้างน้ำล้างจานนะครับพี่น้องแบบของฝรั่งเลยครับ
นะครับ เอฟ ซี นะครับ
สิ่งล้างจานของฝรั่งนะครับที่เก็บจานด้วยนะครับ
ใช้เตาแก๊สไว้ใส่ปาก
ทางแก๊สไว้นั่นไว้ทำนั่นทางแก๊ส
มุมนี้แล้วค่อยเดินสายมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ มันถึงอยู่
เขาทางแก๊สไว้ก็ได้
ใช้ใช้แก๊สที่ไหน
ฮะแก๊สกระทังนั่นนะไม่ได้ซื้อใหม่อยู่
อ๋อมันแบบ
จะบอกหัวแก๊สซื้อมาอะไร
เป็นแบบตั้งหรือเปล่า
เราเจ้าบอก
มีอะไรอีก
เดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวจัดให้
มีอะไรอีกครับ
เป็นแบบตั้งโต๊ะของป้า
นี่นะครับ
ตัวตัวหัวแก๊สอยู่ในเก๋งครับคุณลุง
นี่นะครับก็จัดเตรียมห้องครัวใหม่นะครับ เอฟ ซี ย้ายตู้นะครับย้ายห้องครัวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็ป้าก็ดูตรวจดูอยู่นะครับ เอฟ ซี นะครับ
พอดีเลยเนาะมันก็ไปทางแก๊สก็ทางขยะ
นี่นะครับ
ทางขยะก็ทางแก๊สไปหันพอดี
เดี๋ยวค่อยขยับออกมาอีกบ้าง
สวยสวยสวย
เสาใกล้เสา
สีสวย
นี่นะครับโอ้
พอดีเลยเนาะพอดีเลยเนาะ
พอดี
ไม่ได้วีซ่าก็เสือเขากันดี
นี่นี่
ว่ามันขนาดตลกครับพี่น้อง
พอดีเลยเนาะ
นี่นะครับนี่ครับป้าก็บอกว่าพอดีเลยนะครับ
ได้มีโอกาสมา
นี่ครับ
ก็เอาไม่เห็นชีวิตยูทูบเบอร์
ครับผม
กันนะครับผมพอดีเลยเนาะ
พอดีเลย
พอดีเลยนะครับนี่นะครับ
ลุงก่อน
เอามาไม่ดู
ลองคลิปให้ลุงก่อน
บอกไม่ดู
ลองคลิปให้ลุงพอดีเลย
พอดีเลยโอ้ยโอ้ย
ตู้นะพอดีนะ
พอดีเลยเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะบาดชีวาได้นะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับ เอฟ ซี
ก็
คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับผมสวัสดีครับ